กันอ่ะทีนี้เราพูดถึงตัวเองไปละ เห็นอะไรเพื่อนบ้าง เห็นใครบ้างที่รู้สึกว่าเฮ้ย พูดถึงเพื่อนหน่อย อ่ะมาเร็ว
ผมว่าชอบเบนซ์แล้วครับมันดู พลังเยอะขึ้นนะครับรอบนี้
อ่ะมีอะไรอีก ประมาณนี้คนเดียวอ่ะเบนซ์
ประมาณนี้ครับ เป็นชอบพี่โบ๊ทพี่เมย์มาริว
คือ
คือพี่เมย์ก็จะเป็นรักษา character ตัวเองได้ดีมาก ครับแล้วก็
ยกนิ้ว
ชอบมาริวก็คือก็จะคล้ายๆกันมาริวจะเป็น character นี้เลยอะ ทั้งตลอดทั้งเรื่องก็จะแบบ ติงตองติงตองหน่อย แล้วก็พี่โบ๊ทจะเป็นเหมือนกับว่าดำเนินเรื่องได้ดีทำให้แบบเรื่องไปได้มีแบบมีจุดให้น่าสนใจขึ้นของเรื่องแล้วก็เบนหญิงก็จะอินเก่งดีอินง่ายง่าย
อ่า อืม
เดินเฉียวขานิดนึงน้ำตาร่วงแล้ว
พอ แพรวมาพูดถึงแพรวกับแม็กซ์มาหรือว่าประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้นะไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่มีบทที่พูดกับพี่แม็กซ์เลยใช่ไหมผมอะ
นี่ก็ต้อง
มัน
จับมัน
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
แล้วก็ ถ้าแพลวก็เห็นพลังขึ้นแบบดูแบบดูเหวี่ยงดูใส่อารมณ์มากขึ้นเยอะ
ฝ่ายตรงข้ามกันเลยสองคนเนี้ย
อ่า
ไม่ได้พูดอะไรพี่โบ๊ท